สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มมุงฝั่งนี้แล้วนะคะ ไม่ใช่เรียกมุงเนาะเขาเรียก อ่า ใส่อะไรอะใส่อะ จั่วเนาะ ใส่จั่วนะคะ เหลือฝั่งนู้นนิดนึงนะพอดีฝนฝนลงนะคะ ช่างเลยหยุดนี่นะคะเสือก็ตัด ต้นมะม่วงมะม่วงนะ ตัดกิ่งต้นมะม่วงอ่าเขาเรียกต้นอะไรอ่ะโอ้ยอะไรเนาะ อะไรหล่นไม่รู้นะคะ ปัดเสียวดิเนาะตอนนี้ฝนตกอย่างแรงเลยนะหลังหลังจากที่ครึ้มแล้วก็ร้องคลึงคลางคลึงคลางมา มานานนะคะดีปลดปล่อยแล้วนะคะ คลางมานาน นี่นะคะ อันนี้คือมะม่วงอาทูอีทูเนาะลุงเสือก็ตัดกิ่งที่มันยื่นเข้ามาในบ้านนะออกหมดแล้วก็กิ่งไหนที่มีลูกก็ยังเอาคงไว้อยู่นะคะ ตอนนี้มันเริ่มแก่แล้ว โอ้นี่นะคะทางนี้ปลอดโปร่งหมดแล้วเนาะ เตรียมจะใส่รางน้ำนะคะ แต่ป้าดามาถ่ายรูปตอนฝนตกพอดี นะ อันนี้ก็อาทูอีทูก็ยังคงอยู่นะเดี๋ยว อ่ามานั่งตรงนี้ก็คงต้องย้ายนะคะ ฝนตกนะคะน้ำพุ่งเลย นะคะ อ่านะคะโอ้โหมืดครึ้มมาทางนู้นแต่ฝั่งนี้ยังสว่างนะคะ แต่ฝั่งที่มาคือฝนมาจากทางด้านโน้นนะคะมืดตื้อๆมาเลยเนาะ นะคะอันนี้ได้ซีกหนึ่งแล้วก็ทาสีพร้อมเลยนะคะ เหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังต้องวางคานก่อนตรงนี้ก็วางคานนะคะตัวนี้ก็วางคานเรายังไม่ได้วางคานอีกเยอะเหมือนกัน ทำดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เปียกเลยนะคะนี่นะ ฝั่งนี้ก็ เสร็จโอ้ยทาสีทาแห้งไหมเนาะฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นริมนะคะ ฝั่งโน้นน่าจะแห้งแล้วเนาะ ฝนตกแรงเลยนะคะ นี่นะคะที่บอกว่าต้นหางช้างที่ว่าต้นใหญ่นะคะพอตัดกิ่งมะม่วงออกนะคะเราจะเห็นชัดมากเลยเนาะอันนี้คือกิ่งมะม่วงคุมนะคะใบก็เลยตกแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะชี้ขึ้นละนะลุงเสือเพิ่งตัดตัดเมื่อเย็นวานนะคะ อันนี้ก็ดูมะม่วงอาทูอีทูนะลุงเสือจะไว้กิ่งเฉพาะที่อ่ามีลูกนะคะกิ่งที่ไม่มีลูกลุงเสือก็ตัดทิ้งเลยนู่นกองอยู่นู่นนะคะ โอ้ อัดอั้นอยู่นานนะคะต้นที่สวยที่สุดแต่ว่ายอดนะคะโดนกิ่งมะม่วงนะคะกดลง ต้นนี้เตี้ยหน่อยแต่ว่ายอดโอเคนะคะอันนี้ยอดโดนกดลงนะคะ เดี๋ยวดูสักสองสามวันน่าจะชี้ขึ้นแล้วนะ นะคะ อันนี้ก็ นะ มุงอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกตีอะไรอ่ะช่องลมเหรอเขาเรียกอะไร จั่ว นะคะเอาไม้เฌอร่าติดจั่ว เรียกกันฝนสาดเนาะนะคะ
จะเป็นหน้าเข้ามาเลย
นี่ก็โอ้นะคะ เมื่อกี้แรงตอนนี้ก็ไปปล่อยแล้วนะคะ
ใกล้หน้าเข้ามาเลย
อันนี้ เป็นอย่างบอบันทึกมาไหมเอาเข้าไปดักหน่อยบ่ เออให้พี่เสือเอาเข้ามาก็บ่พ้นฝนดอกละให้เอาเข้ามาข้างในก็ได้ นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดรางน้ำตรงนี้แต่ยังไม่ได้ติดนะคะเราดูก่อนว่าฝนมันตกไปทางไหนเอ้ยน้ำมันพุ่งไปทางไหน <laughs> ไม่ใช่ค่ะเราจะทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะนี่ต้องตีไม้ฝาเฌอร่าเหมือนฝั่งโน้นนะคะตรงนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นคานนะคะเดี๋ยวค่อยตีทีหลังเนาะนะคะ อันนี้ก็ ทาสีปุ๊บฝนก็ลงปั๊บ <laughs> นะคะมีเสียงร้องแล้วนะคนคามคนคามป้าดาไม่กล้าขึ้นขึ้นไลฟ์นะคะ ขึ้นไลฟ์แล้วก็เสียวฟ้านะคะ ช่างก็เตรียม ไว้อุดหรือเปล่าไม่รู้อะไรนะคะ ไม้ฝาเฌอร่ายังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาต้องมาตีคานนะคะคานตรงนี้แล้วก็ใส่ฝาเฌอร่าเหมือนด้านโน้นนะคะ เงียบแล้วนะ แต่ว่าฟ้ายังมืดอยู่นะคะเมฆยังลอยเต็มอยู่นะคะแต่เดี๋ยวคงมาอีกรอบนะคะมาพร้อมฝนเลยเร็วมากเลยนะคะเมื่อกี้ มาพร้อมลมลมพัดแรงมากนะคะ นี่ก็ แล้วดูว่าจะมาอีกไหมนะคะ